แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวแซ่บๆพี่น้อง โขลกพริกแห้งเกลือ ตะไคร้ใส่กันค่ะ ตามด้วยข่าแล้วก็พริกแดงจินดาสด โขลกตำใส่กันพอแตกก็พอค่ะ ตามด้วยหอมแดง 4-5 หัวค่ะ อันนี้เป็นพริกแกงอีสานเฮาเนาะ บ่ต้องตำให้ละเอียด เสร็จแล้วค่ะ จะได้หน้าตาพริกแกงแบบนี้ ตั้งหม้อเอาไก่ที่เราล้างสะอาดแล้วใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแกง เฮาสิรวนใส่กันก่อนค่ะ แล้วก็ปรุงรสไปเลยพี่น้อง เอาน้ำปลาร้าใส่สัก2 ทัพพีค่ะ ผงนัว ไผบ่กินก็บ่ใส่ น้ำปลาค่ะ รวนหรือว่าคั่ว จนกว่าไก่จะสุกเกือบจะ 100% พู้นละ สังเกตจากตรงใด สังเกตจากเนื้อไก่มันจะหดเข้า เนื้อมันจะเริ่มแข็งเนาะค่ะ แสดงว่ามันเริ่มจะสุกแล้ว คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะยังบ่ใส่น้ำ คั่วไปเรื่อยๆก่อนให้ไก่แล้วก็พริกแกงเราเข้ากัน หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมเนื้อไก่ค่ะ ไผมักซดก็ใส่หลายๆได้เลยพี่น้อง แต่แกงอ่อมนี่ต้องการให้มันเป็นแบบข้นๆนิดนึงเนาะค่ะ ก็จะบ่ใส่น้ำหลาย พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ย เอาเครื่องในหรือว่าพวกไข่ห้วยไข่ใส่ลงไปทีหลังค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อ รอให้น้ำเดือดอีกรอบเด้อพี่น้อง เราค่อยมาลองชิมเบิ่งเนาะค่ะว่านัวว่าแซ่บหรือยัง ตอนนี้ทั้งแซ่บทั้งนัวแล้วค่ะ เอาผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลักใส่ลงไปค่ะ คนผักลงไปใต้น้ำให้ผักสุก ตอนนี้กลิ่นหอมค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไป 2 ช้อนพูนๆ แล้วก็คนให้ละลายให้สุก เสร็จแล้วพี่น้อง แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาว แซ่บๆ หอมๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เบิ่งแล้วถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Phaka พาแซ่บแหน่เด้อค่ะ